ผมทำไว้เรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ดีใจจนทุกวันมันยังอยู่นะ และมันควรจะอยู่ได้ดีด้วยคือเรื่องโรงไฟฟ้าชุมชน ว่าชุมชนเป็นเรื่องใหญ่มากที่ช่วยคนข้างล่างได้มาก ภาคเกษตรจะเกิดการเกิดการปลูกพืชเกษตร ปลูกไม้โตเร็ว ปลูกไผ่ ปลูกหญ้าเนเปีย มาทำไบโอแก๊ส ไบโอแมส ชุมชนจะมีความยั่งยืนก็คือเป็น supply ยี่สิบ ปี คุณรู้ไหมพลังงานกระทรวงพลังงานมีทีเด็ดอะไรไหมหลายคนอยากนั่งเพราะอะไร คุณขาย license ไฟฟ้า ยี่สิบ ปี ที่รัฐจะต้องซื้อไฟจากคุณ ผมถามว่ามีธุรกิจอะไรครับ คุณลงทุนทำธุรกิจวันนี้เซ็นสัญญากับรัฐเสร็จปั๊บคุณมี income ต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี ไม่สนใจภาวะตลาดเป็นไง fixed price มีธุรกิจอะไรในประเทศไทย ผมไม่เห็นธุรกิจอะไรมันเคยเกิดอย่างนี้เลย ใครได้สัญญาซื้อขายไฟกับกฟผ.คุณนั่งเฉยๆ ยี่สิบ ปี ราคาไม่มีขึ้นไม่มีลง มีแต่ขึ้นด้วย ผมเปลี่ยนใหม่อะเอาไอ้นี่แหละ มาสร้างความยั่งยืนข้างล่าง ผมก็เลยสร้างนโยบายโรงไฟฟ้าชุมชนขึ้นมา ก็ขายเมกะวัตต์นี่แหละ ใครอยากได้ แต่เงื่อนไขผมคือต้องเป็นไบโอแก๊ส ไบโอแมส เงื่อนไขผมคือต้องให้ชุมชนเข้ามาถือหุ้น และเงื่อนไขผมคือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าทำให้ชาวบ้านกี่ครัวเรือนกี่ไร่ เกิดผลผลิตเท่าไหร่ และราคาต้องเป็นเท่าไหร่ และเงื่อนไขผมอีกว่ากำไรที่มาต้องแบ่งปันสู่ชุมชนยังไง ผมทำทิ้งไว้ให้ สองปีผ่านมาแล้วครับ ยังไม่ได้ operate เลยสักอันหนึ่ง ถูกไหมครับ ประมูลกันไปเสร็จหมดแล้ว ได้กันหมดแล้ว สมัยผมทำไว้กะทำสักพันเมกะวัตต์ ตอนหลังเหลือร้อยกว่าเมกะวัตต์ ผมก็ไม่ไม่ได้ติดใจมองคนนอกก็ดีใจร้อยเมกะวัตต์ก็ยังดี มาถึงวันนี้ยังไม่มีโรงไหนได้สักโรงเลยครับ ที่ไปถึงขั้นดำเนินการจริง ติดอะไรรู้ไหมฮะ ประมูลเสร็จมีร้องเรียนกัน พอร้องเรียนกันเสร็จทุกวันนี้แฮงก์หมดเลย ถ้าวันนี้มันมา อย่างน้อยมันไปช่วยความยากลำบากของโควิดกับสงครามข้างล่างนี้ได้แล้ว ปลูกกันไปถึงไหนแล้ว ท่านรู้ไหมว่าปลูกหญ้าเนเปียอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ถ้าชาวบ้านเนี่ยมีสักยี่สิบไร่เนี่ยมีรายได้ต่อปีห้าหกหมื่นนะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างหญ้าเนเปียเนี่ย ไปทำไบโอแก๊สเนี่ย เอาเศษวัสดุ เอาซังข้าวโพด เอาทลายปาล์ม เอาไปปลูกไม้โตเร็ว ปลูกไผ่ ตอนนั้นผมจำได้ว่าอย่างผมเป็นรัฐมนตรีท่านเฉลิมชัยเป็นว่าการเนี่ย ผมเชิญท่านเฉลิมชัยมากินข้าวคุยกัน แล้วเลยทำโปรเจกต์ร่วมกันคือเอาพื้นที่ข้าวนาดอนมาปลูกไผ่ มาปลูกไม้โตเร็ว เพราะข้าวนาดอนปลูกผลผลิตมันไม่ได้ กำลังจะสำรวจข้าวนาดอน แล้วเอาข้าวนาดอนมาปลูกไผ่ปลูกอะไรเนี่ยที่มันไม่ต้องใช้น้ำ แล้วเอามาเข้าโรงไฟฟ้า แล้วผมยังขีดวงว่าท่านอยู่ตรงไหนผมไปตั้งโรงไฟฟ้าที่นั่น แล้วตอนนั้นถ้าผมยังอยู่ต่อ ผมบอกว่าจะไปทำที่มันยากจนที่สุด แปลว่าพื้นที่ไหนที่มันไม่มีน้ำเลย มันปลูกอะไรไม่ได้เลย ตั้งโรงไฟฟ้าตรงนั้น เพราะมันปลูกอะไรก็ไม่ได้ ส่วนที่ไหนอุดมสมบูรณ์ปลูกได้อย่าไปตั้งโรงไฟฟ้าที่นั่นให้เขาไปปลูกผลพืชผลอย่างอื่นที่มันมีน้ำ มีความอุดมสมบูรณ์ทำโซนนิ่งให้ดี ตอนหลังทำหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ตอนผมตั้งใจขีดโซนนิ่งให้ทำแล้วไปตั้งในที่มันเป็นปลายสาย ของสายส่งไฟฟ้าเพราะมันมีความไม่แน่นอนด้านของไฟตกตกดับดับ ให้ไปตั้งโรงไฟฟ้าตรงปลายสายจำไป supply ในบริเวณนั้นมันจะได้เกิดความมั่นคงด้านไฟ ไอ้นี่คือสิ่งที่ทิ้งเอาไว้ให้ ก็ยังดีใจครับผมเห็นคอรอมอเพิ่งอนุมัติเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ก็ต้องกระตุ้นคอรมอนะครับป่านนี้ยังไม่เริ่มสักอันหนึ่งเลย สองปีครับผมออกมาสองปีแล้ว น่าเสียดายนะครับแต่นี่เป็นอนาคตประเทศไทยนะมันเป็น renewable energy มันเป็นเรื่องพลังงานทางเลือก มันเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต พูดถึงคาร์บอนเครดิตนะครับ โอกาสใหญ่มากกับภาคเกษตรของประเทศไทย